ฮัลโหลสวัสดีครับน้องปู
สวัสดีค่ะ
อยู่ไสเนาะตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้อยู่เมืองเลยค่ะ
โอ้ไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ามื้อนี้อยู่บ้าน อันเมืองเด็กน้อยพอดีเขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่
ว้าย
ไปเอาลอตเตอรี่มาขาย
บ่นึกว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่ แต่การไปซื้อนั่นแหละ
เขาไปซื้อลอตเตอรี่มาไปขายอยู่พัทยานะ
อ๋อ เป็นจังไดงวดที่แล้วรวยบ่
รวย <laughs> รวยอยู่งวดที่แล้วรวยอยู่
250
แต่บ่ได้เอาหลายได้เลขมันมาตัวเก่าเนาะ
แม่น
โอ้
ตานายหลาย
ก็บ่ได้เอาหลายกะตรงกับอายุพระครู52พอดี
อืม
อายุพระครูบ้านสะเดานะ
อืม
จ้ะ
อืมก็เป็นเลขที่ได้งวดที่แล้วได้ของปู่สวงเลยเนาะหรือจังไหนฮะลืม
ค่ะ งวดที่แล้วก็ได้ของปู่สวงอันที่ว่าตี ที่ว่าเพิ่นมาบอกเป็นภาษาเขมรก็เลยตีเป็นเลขนี่เพราะว่ามันเห็นคนตายนำจังซี่นะ
อ๋อ
ค่ะ
มันก็เข้า52อยู่เนาะ
จ้าจ้ามันก็เข้า52อยู่
อืมจังไดงวดวันที่2 มกรานี่ ปีใหม่รับปีใหม่นี่ฝันละไป
อ๋อฝันแล้วค่ะ
อืม
กับพอดีวันพระก็เลยฝันวันพระเลยก็มาอยู่นี่
อ๋อครับ
คือจังมันมีหยังขัดขัดหลายอย่างเนาะคือจังแบบบ่ทันให้มาเนาะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดอีหยังให้มันเฮ็ดอีหยังให้มันแล้วๆก่อนเขาก็เปิดทางก็ขึ้นมานี่ก็รถก็ง่ายขี่รถนั่นรถนี่รถก็ง่ายขึ้นมากะมันก็มีรถเลยจังซี่นะ
อืม
คือจังเปิดทางให้ขึ้นมานะพอขึ้นมาปุ๊บกะมื้ออื่นวันที่19ก็เป็นวันพระก็ฝัน
ครับ เอาเว้า
ก็เป็นวันพระ
เว้าความฝันสู่ฟังแหน่
ค่ะ ความฝันก็สิเป็นอันคล้ายๆแบบหลวงปู่กับหลวงปู่สวงนั่นแหละเพิ่นมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็มาบอก เพิ่นก็เลยบอกว่าปรำปรำตะนะเพิ่นว่าจังซี่
ปรำปรำตะนับ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าปรำปรำตะนับข่อยก็เลยว่าอีหยังเนาะบัดที่นี่ปรำปรำตะนับ
อืม
ข่อยก็เลยนับมุยปีลใบบุญปรำปรำก็ว่าเป็นหา
อืม
แม่นบ่
ปรำปรำห้าห้า
ค่ะ ก็เลยตีเป็น550
มันสิเอา
ก็เลยตี
50นี่สิเอาให้ออกอีหลีตัวนี้เว้านี่
ค่ะ ก็เลยตีเลขเป็น 550
ครับ
ค่ะ แล้วที่นี่ก็เลย พอตื่นเช้ามา อันสักพักหนึ่ง กับมืออันนั้นอีก มือวันที่20
ครับ
อันยามกลางคืน
ครับผม
กับฝันต่องวดอีกเนาะ
ครับ
ฝันต่องวดก็เลยฝันเห็น ลุงกับป้า เขาก็พากันอยู่บ้านเนาะ
ครับ
ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงจังซี่นะ
ครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงก็อยู่บ้าน แล้วก็บ้านเลขที่นี่ก็ มันก็สิเป็นเลข56
56
แม่น แต่เลขงวดนี้ก็คือสิให้สองโตเนาะ
ครับ
ก็คือเลขหลวงปู่สวง ในความหมายของข่อยก็คือข่อยก็สิตีเป็น 550 มันเป็นเลขคู่นะ
ครับ
พอฝันจังซี่แล้วก็มาฝันเห็นลุงกับป้าก็เป็นคู่ผัวเมีย ก็เลยตีเป็น 456
456
ผู้หญิงกับผู้สี่ก็อยู่บ้านเลขที่56นำกันจังซี่นะ เลขมันสิมีสองเลขเด้เลขหลวงปู่สวง แล้วก็เสียงฝันไว้
ครับ
เสียงฝันไว้แล้วก็มาฝัน อยู่บ้านเลขที่56คือจะสิขายแบบเลขเรียงจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยแต่ว่าในความคิดก็สิมั่นใจเลขสามโตแน่
มั่นใจ
456
456
มั่นใจเลขค่ะ เลข456เป็นเลขเรียงเลยนะ
ครับ
มั่นใจเลขตัวนี้เลข456เลขเรียง
แล้ว 550นี่บ่มั่นใจบ่
550ก็มั่นใจ550นี่ก็คือก็เป็นเลขที่ตามนะแล้วนี่หลวงปู่สวงเพิ่นก็มาบอก ปรำปรำตะนับ
ตะนับนั่นมันแปลว่าหยังฮะนี่
ตะนับก็สิเป็นศูนย์ไปแล้ว
บ่
ในความคิดของข่อยนะ บ่เป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งจังสี่โอ้ยมุยมุยก็ต้องเป็นหนึ่งตัวปรำปรำตะนับ
ปรำปรำตะนับ
มุยปีลใบบูนปรำ มุยปีลใบบูนปรำตะนับ เอ้า
มันอีหยังเด้อนี่
ตะนับ ตะนับไม่ใช่
บ่ฮู้
ตะนับไม่ใช่หกบ่ หกหรือศูนย์
6บ่
<laughs> ข้อยก็บ่รู้คือกันนะ
ปรำ
មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ 556 บ่
ตะนับ 56 มันบ่แม่นศูนย์ซะละแม่นบ่
แม่น ก็เลย ប្រាំ ប្រាំ តนับ មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ តนับ เออ ตนับก็เป็นหก เออ แม่น แม่น
ครับ
ប្រាំ ប្រាំ តนับ
บ่แม่นฮะ
หลวงปู่เพิ่นมาจังซี่เนาะ ข้อยก็เลยว่า เอ้า หยังน้อบัดทีนี้หลวงปู่ มักให้แต่เป็นภาษาเขมร ลูกหลานก็แปลก็บ่ออก
อันเฮากับเขมรพอฮู้จัก
แม่น เขมรเขาสิฮู้จัก
เออ ค่ะ ผู้ใดแปลได้ก็แปลให้แน่ มันแม่นบ่ล่ะ 556 นะ
แม่น ผู้ใดแปลได้ก็แปลให้แน่
ครับผม
ค่ะ ก็เลขนี้แล้วทีนี้มันก็
ប្រាំ ប្រាំ តนับ
มันแม่นอยู่ มันเหมาะเจาะพอดีกับอันบ้านเลขที่นี่พอดีนะ
อืม
แล้วก็มาฝันวันพระต่อ มาฝันวันพระที่ต่อ เห็นลุงกับป้าเพิ่นยืนอยู่นำกันเป็นเลขเรียงกันจังซี่นะ ข้อยก็เลยคิดว่าเลข 556 แล้วก็ 456 จังซี่นะ แต่ในใจนี่ก็สิมัก 55 กับ 56 นั่นแหละ
ครับผม
เลขนะ ค่ะ
เอา จังใดก็ขอให้เป็นอีกงวดหนึ่งเนาะ ที่ปู่สวงมาให้เนาะ
ค่ะ จังใดก็เป็นงวดที่แบบว่าได้กินปีใหม่ ได้เงินขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าซาน ซื้อกับข้าวกับน้ำให้พ่อให้แม่กินไปจังซั่นล่ะค่ะ
ครับผม เอา
ค่ะ
จังใดขอบคุณหลายๆเนาะปู่ น้องปูพารวยเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้า จ้า โอเค
ครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ สรุปตัวเลขของน้องปูพารวยเนาะนะครับ ในงวดที่แล้วของเพิ่น 250 นะครับ ก็เลยผู้ใดตัดเล่นก็เข้าอยู่นะครับ 5225 เลขออกตัวเก่าเนาะนะครับ ก็คือสิบ่ค่อยมีคนมักปานใดดอก มันออกตัวเก่า มางวดนี้นะครับ ภาษาพื้นบ้านเขมรอีกแล้วนะครับ มาเว้า แอดกับเก่งภาษาสำนาหันนี่เนาะนะครับ ตามคลิปนะครับท่านผู้ชม ผู้ใดฟังออกนะครับ ลองแปลให้แหน่ มันเพิ่นสิแปลถืกบ่ เพราะว่าแอดกะบ่เก่งภาษานั้นคือกันนะครับ กะ 550 556 456 ปู่มั่นใจที่ 50 แล้วก็ 56 เนาะนะครับท่านผู้ชม เอา ถืกเอิกถืกใจกะจัด ขัดกะผ่านเด้อนะครับ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ไปนำกันครับผม สวัสดีครับ